สวัสดีครับพี่น้อง คลิปนี้สิพาไปเก็บดอกกระเจียวครับผม ไปครับพี่น้อง นี่ครับ ปลาหมองเก็บครับ ไปครับไปลุ้นกัน ว่าสิมีบ่ครับ พี่น้อง แม่นล่ะครับแม่นแล้ว โอ้ยดอกนี่ เฒ่าแล้วครับบ่เอาครับ นี่ครับพี่น้อง กำลังงามเลยครับตัวนี้ครับ สวยงามครับผม มีอีกบ่พี่น้องมีอีกบ่ เอา หาซะก่อนครับพี่น้อง เอาพอแล้วครับพี่น้อง อู้ตรงนี้ครับ สวยงามครับ ไปครับ ไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆ ปลาเพิ่น เผาไฟครับมองเนี่ย เอาพออีกแล้วครับพี่น้อง กำลังอ่อนๆงามๆเลยพี่น้อง ไปครับไป ไปหาน้ำกันเลยครับพูนครับ พาเขาไปหาอยู่ครับบัดนี้ เอาหลุนไปน้ำกันยาวๆครับพี่น้องคลิปนี้ เอ้าพออีกแล้วครับพี่น้อง ครับ อู้ดอกนี้ครับ งามแห้ง นี่ครับพี่น้องพออีกแล้วครับพี่น้อง ครับ สวยงามเลยครับ ครับ สวยงามครับสวยงาม ดุนไปน้ำกันเรื่อยๆครับผม ครับ พออีกแล้วครับ สวยงามครับผม ครับ พออีกแล้วครับ แต่ละดอกครับ อ่อนๆงามๆครับพี่น้อง พออีกแล้วครับ สวยงามครับ โอ้ นี่ กำลังแตกขึ้นไหมครับพี่น้อง เอาไปก่อนครับเฮ้ยมันไงก่อนครับตัวนี้ โอ้พออีกแล้วครับพี่น้อง บ่งามไปเลยครับดอกนี้ครับ นี่ครับพออีกแล้วครับ อู้ตัวนี้ครับพี่น้อง สวยงามครับสวยงาม นี่ครับข้างในก็มีอีกครับพี่น้อง โอ้ โอ้มองเลยครับ สามดอกงามๆครับ เอาพออีกแล้วครับพี่น้อง นี่ครับ โอ้ อ่อนๆงามๆครับพี่น้อง นี่ครับดอกหนึ่ง อยู่ไกลๆกันครับพี่น้องสามดอกครับ สวยงามเลยครับมองนี้ครับ นี่ครับพี่น้อง ไก่สีพ่อกินล่ะครับ เอาหาไปเรื่อยๆครับพี่น้อง พ่ออีกแล้วพี่น้องพ่ออีกแล้ว อู้ครับ งามแห้งครับ ครับ บรรยากาศ ป่ามองหาดอกกระเจียวครับ มาครับพี่น้องมา มาหาน้ำกันเลยครับ นี่ครับพ่ออีกแล้วพี่น้อง ครับดอกนี้ครับ สวยงามครับพี่น้อง เอาพ่ออีกแล้วพี่น้องพ่ออีกแล้วครับ นี่ครับพี่น้อง สวยงามครับสวยงาม ครับ เอาพี่น้องขอตัวหาก่อนครับ นี่ครับพี่น้อง สรุปผลงานครับ ได้เกือบเต็มคูบักใหญ่ครับพี่น้อง ครับ อ่อนๆงามๆหอมๆเลยครับพี่น้อง นี่ครับได้ซ้ำนี่แหละครับ ขอบคุณที่รับชมครับพี่น้อง